มาครับผม โอ้โห มาสู่เกม Minecraft ที่เรารักกันดีกว่า มา นี่ อันดับแรกฮะ ตัดไม้ครับผม อันนี้เป็น part หนึ่งเลยนะครับผม ถ้าจะเล่นร้อยวันผมทำไม่ไหวจริงๆฮะ มือถือไม่อำนวยแน่นอน ความจำเครื่องน่าจะเต็มก่อน <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นโหมด hard นะฮะผม ก็จะโหดๆหน่อย แต่ก็ไม่โหดเท่า hardcore นะฮะ อันนั้นผมเล่นไม่ไหวฮะ อยู่ได้ไม่เกินห้าวันครับแตก <laughs> ผมพยายามแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น ไปไม้มา เอาละ craft ก่อน จึ๊บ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  โต๊ะ craft มาวางไว้ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ นี่ นี่เลย แล้วเราก็จะไปหาหินกัน เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาหมู่บ้านกันนะฮะผม เอ้ย เจอถ่านวะ แจ๋ว เอาไว้ไปทำทอส โอเค ขุด pickaxe ไป ใช้ pickaxe ขุดไป ขุดไป อะไรกัน เจอ lapis เลยเหรอ ขุดได้ไหมวะ ไม่ได้ <laughs> ต้องใช้ที่ขุดหิน โอเค โอ้โห น่าจะเดินไกล ระหว่างนี้ก็มองซ้ายมองขวาเผื่อเจอแกะด้วย ผมยังไม่อยากแตกวันแรกฮะ <laughs> เฮ้ย อะไรอะ เจอเลยเหรอ หมู่บ้านอะ ใช่ไหม มัน เออ เหี้ย กูเจอหมู่บ้านเลยว่ะ เฮ้ย อันนี้กูเพิ่งเข้ามาเลยนะเนี่ย อ่า นั่นไง วิลเลเจอร์อยู่นั่น ชาวบ้านนั่นเอง โอ้โห ถ้าแบบไม่ได้เล่น Minecraft นานมากเลยอะ ถ้าแบบไม่ได้ไปดูหนังมานะฮะ โห บอกเลย ว่าไม่ได้กลับมาเล่นแน่นอน <laughs> เพราะว่าคลิป Minecraft ที่ลงไปก็ไม่ค่อยมีคนดู เศร้าใจมากเลย เอาแหละ ได้เวลาปล้นสะดม โห อะไรวะ ไม่ใช่มันเหรอ เฮ้ย หมู เฮ้ย กูไม่ได้เข้านาน หมูแต่ละที่เปลี่ยนไปเหรอ โอเค เฉือนไปหนึ่ง เปิดประตูสิ อ่ะ เฮ้ย โอเค มึงจะมีประตูสองชั้นไว้ทำไมวะเนี่ย เอส ไม่มี ไม่มีกล่องเลยเหรอ ไหนวะ อันนี้ไง เฮ้ย ได้กระเป๋ามาด้วย ว้าว กูขุดเลย หมู มาดีดิ โอเค อ่า อ่ะ ย่าง <laughs> ย่างเลยครับ โอเค ระหว่างที่รอมันย่างเราเดินสำรวจรอบๆก่อน อ่าฮะ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเลย โอ้ นี่ไง กูกำลังบ่นเลย กูกำลังตามหามันเลย โอเค ทุบทุบทุบ โอ้ ได้มันฟรีเว้ย สวยมาก <laughs> มันปลูกยังไงไม่ขึ้น มันปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นนะนี่ ใช่ไหม มันเป็นน้ำแข็งตรงนี้ บ้านนี้เราปล้นหมดแล้วนะฮะ เออว่ะ ลืมเนื้อ <laughs> กูลืมเนื้อ กูลืมเนื้อที่ย่างไว้ ว่า นี่ เฮ้ย เอ้ย กูขอเลยแล้วกันนะ เอ้า ไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่เป็นไร แต่เราก็ได้ทานมา อะไรอ่ะ จิ้งจอกเหรอ โอ้ จิ้งจอกสีขาว เฮ้ย มีเบอร์รี่ด้วย เก็บมาเลย โอเค เก็บเท่านี้พอ ไม่เก็บหมด เอื้อ ไม่มืดแล้ววะ นอนแม่งกลางหิมะเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะ เตียง เออ ตกใจนึกว่าไม่ได้เอาเตียงมา กลัวได้ขุดหลุมแล้ว โอเค หลับเลยครับผม อ่า มา โอ้โห กูต้องวางเรือเองใช่ไหมเนี่ย อืม <laughs> สรุปได้คราฟเรือเอง ไอสัตว์เอ้ย โอเค ดีนะ ยังจำสูตรคราฟได้ ขนาดไม่ได้เล่นนานแล้วนะนี่ ไป โอ้ เกือบตก ไอ้เหี้ย โอ้ เมืองลึกจังอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  โห กู กูหันหลังแทบ แทบไม่ทัน เชี่ย ตกลงไปกูว่ายาว <laughs> ยาวแน่นอน เอาละ โอเค minecraft คลาสสิก โอ้ โอ้ มาเจอหมู่บ้านอีก อะไรวะเนี่ย โชคดีจังวะ เอื้อ ไอ้ตรงนี้เป็นเหมืองด้วย โอเค ไป วิ่งไปครับผม แหม เจอหมู่บ้านอีกนะเนี่ย ถือว่าดีมากเลย โอเค ว้าว เป็นหมู่บ้านใหญ่ซะด้วย มี โอ้ แล้วก็ตรงนี้อะไรอ่ะ ทำไมมีเวลา ทุย ลาวากับน้ำแล้วไม่เป็นไรเลยวะ โห เมืองเหี้ยอะไรกันเนี่ย ลึกจังอ่ะ โอ้ มืดพอดีเลยวะ เตรียมนอนเลยเนี่ย เอาแหละ เช้าวันที่สามแล้วใช่ไหม เออ อันดับแรก ขุดก่อนเลย หลบก่อน เอามา นั่นแหละ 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 นั่นแหละที่ต้องการ โอ้ อุ้ย ตีแรงยังอ่ะ โอ้โห ฮาร์ดคอร์ ไอสัตว์ เกือบเอากูเข้ายมบาล เชี่ย โอ้ โอ้ ชุดทองไงน้อง ไหนมันตีก็พอ อ้าว ได้ชุดทองมาเฉย โอ้ โอกาส drop น้อยสัตว์ เอามาใส่ให้แตกเล่น เฮ้ย โอ้โห เออเออโอเค มาประจบที่เดิม ขุดเลย เหล็กสักสี่สิบก้อนเงี้ย เอาไปเผาทีแบบจุกๆ ถ่านก็เยอะดี ใช้ ใช้ตอนนี้ก็ไม่หมดอ่ะ บอกเลย ถ่านเยอะสัตว์ สวัสดี ติด ไปออกไปดิ จะนอน ฮึบ อ่า เช้าละ ใช่ไหม ต่างคนต่างอยู่ นั่นแน่ เปล่า พอใจแล้วใช่ไหม โอเค เสียเลือดนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ ฮึบ ปักไว้ สวัสดี โอ้โห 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 โอ้ย พ่อมด ไอ้เหี้ย กูลืมไป แม่ง แม่ง แม่งไม่ได้เป็นมิตร <laughs> แม่ง วิลเลเจอร์ ไอ้สัตว์ กู กูคิดว่าแม่งเป็นวิลเลเจอร์ ไอ้เหี้ย ชิบหายละ โอ้ย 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 ติดนานจังอะพิษอะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูลืม ไอ้เหี้ย กูลืมไปมันเป็นพ่อมด ไอ้สัตว์ โอ้โห แล้วรถ แล้วรถอย่างเหี้ย ยังไงก็ตายไอ้สัตว์โอ้ย โอ้ยโน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น จะตายไม่ได้โอ้โห กูขึ้นเลยกูกู กูลืมไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ก็ไปสวัสดี ก็ไปสวัสดีมันอย่างดิบดีไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ไม่ กูก็ลืมว่ามันเป็นพ่อมดไอ้สัตว์ ลืมเลยเหี้ยกำลังคิดอยู่เอ๊ะอะไรนะ เอ๊ะวิลเลเจอร์หรือเปล่าชาวบ้านตกลงมาเหรอไม่ใช่ไอ้สัตว์พ่อมด ลืม <laughs> เรียบร้อยเกือบตาย ก็สิบเอ็ดอันพอชิว ไปต่อ ใครมันจะเข้าบ้านกูอีกแล้วเนี่ย โอเค เอาละได้ละเกาะ ไอรอนบาร์กับ ตัวไม้โอเค อ่าพอดีเลย นี่กัน อ่าประมาณนี้โอเค โคตรมีประโยชน์ โอเค เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ ขโมยเตียงกูอีกอะ ไอเด็กเหี้ย โอเคฮะก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วย แล้วเจอกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร Yeah.